พรรคเศรษฐกิจพรรคเศรษฐกิจ พรรคเศรษฐกิจนำไทยก้าวไป พรรคเศรษฐกิจพรรคเศรษฐกิจพลเอกรังสีผู้นำของประชาชน
คนไทยต้องมาก่อนพรรคเศรษฐกิจพร้อมพลิกโฉมประเทศไทย 8 กุมภาพันธ์ 2569 เลือกสสเชียงใหม่เขต 3 โปรดเลือกสรวีเขื่อนวงวินเบอร์ 6 เบอร์ 6 เบอร์ 6
บัตรสีเขียวกาเบอร์6โปรดเลือกสรวีเขื่อนวงวินเบอร์6เบอร์6เบอร์6เนื้อเจ้า
บัตรสีชมพูกาเบอร์ 11 เลือกพรรคเศรษฐกิจให้พลเอกรังสีกิติยานทรัพย์เป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านตัดสินใจดีๆก่อนเข้าคูหานะครับเพราะว่าเงินที่ท่านรับมาท่านสามารถรับมันได้พวกมาแจกแต่ท่านอย่าไปเลือกมันเพราะพวกมาแจกคือพวกโกงชาติคือพวกเงินสแกมเมอร์ถ้าท่านเลือกเข้าไปแล้วแล้วพวกนี้เข้ามาบริหารมันนั่งขับไล่ที่หลังไม่มีประโยชน์
พรรคเศรษฐกิจพรรคเศรษฐกิจ ภาครังสี นำไทยไป เศรษฐกิจจะมั่นคงความยุติธรรมมั่นใจเลือกพรรคเศรษฐกิจเพื่ออนาคตประเทศไทย
บัตรสีเขียวกาเบอร์6โปรดเลือกสรวีเขื่อนวงวินเบอร์6เบอร์6เบอร์6เนื้อเจ้า
สรวีเขื่อนวงวินเบอร์ 6 การศึกษาปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตพืชศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานกาฬสินธุ์พร้อมแล้วที่จะเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องเชียงใหม่เขต 3 อำเภอดอยสะเก็ดอำเภอแม่ออนอำเภอสันกำแพงยกเว้นตำบลบวกค้างตำบลแช่ช้างตำบลสันกลางโปรดเลือกสรวีเขื่อนวงวินเบอร์ 6 เบอร์ 6
บัตรสีเขียวเชียงใหม่เขต3กาเบอร์6โปรดเลือกสรวีเขื่อนวงวินเบอร์6เบอร์6เบอร์6เนื้อเจ้า
นายทุนทั้งหมดเนี่ยจะเป็นศัตรูกับพรรคเศรษฐกิจแต่ประชาชนเนี่ยจะเป็นมิตรกับพรรคเศรษฐกิจและผมเชื่อด้วยว่าไม่มีพรรคไหนกล้าออกนโยบายแบบพรรคเศรษฐกิจ
ตอนนี้เราลงพื้นที่แล้วชาวบ้านถามเรานโยบาย4ประเด็น4หัวข้อที่พรรคเศรษฐกิจนำเสนอมันไม่ตรงกับที่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่โดยเฉพาะชาวนานะครับปัญหาข้าวใช้วิธีการไหนจำนำประกันสงเคราะห์รูปแบบใดก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ต้องขอฝากว่า นโยบายพวกนี้นะครับที่เป็นรายสินค้ารายชนิด เกษตรนะครับนี่ฝากเรียนท่านหัวหน้าเป็นคำถามด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่ะ ผมตอบท่านเลยนะครับ ตอนนี้เลยจะได้เข้าใจทั่วเท่ากันนะครับ การที่ผมกำหนดนิคมการเกษตรเนี่ยชีวิตเกษตรกรจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือไอการประกันราคาการจำนำราคาเนี่ยคือการให้ยาพิษของให้เกษตรกรท่านเข้าใจไหมเพราะผมจะอธิบายให้ฟังแบบนี้ ถ้าโครงการรถไฟนี้เนี่ยแค่เซ็น MOU กับทางรัฐบาลจีน จีนสั่งข้าวมาสัก7 ล้านตันเนี่ยคุณทำทันหรือเปล่า คุณเห็นภาพไหมยังครับ ตัวแทนเชียงใหม่ ชีวิตเกษตรกรจะพลิกเพราะอะไรในนิคมเกษตรเนี่ยเอานิคมเกษตรข้าวเนี่ยเกษตรกรจะมีโรงงานปุ๋ยของนิคม ที่ขายปุ๋ยโดยนิคมเป็นผู้กำหนดราคา 2คุณจะมีโรงสีของนิคม 3คุณจะมีชิปปิ้งของนิคม คุณจะมีศูนย์โดรนของนิคม คุณจะมีศูนย์รถเก็บเกี่ยวของนิคม ที่สุดท้ายคือคุณมีใบส่งออกไงเล่าถูกหรือเปล่าครับ คุณไม่ต้องเป็นทาสของนายทุนแล้ว เพราะว่าชาวนาที่ผ่านมาเนี่ยขายได้เฉพาะข้าวเปลือกในราคาถูกนายทุนนี่ก็ไม่มีใบส่งออก เขาจะขายข้าวสารในราคาแพง เห็นไหมครับที่ผมทำเนี่ยเท่ากับเกษตรกรเนี่ยจะเป็นผู้ผลิตและผู้